สำหรับคลิปนี้นะครับ <coughs> เป็นการ คูณกิโลกรัมกรัมขีดนะครับ เอาตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ เจ็ดกิโลกรัมสี่ร้อยกรัม นะครับอันที่หนึ่ง เจ็ดกิโลกรัม สี่ร้อยกรัมนะครับ คูณด้วยห้า อ่า สี่ร้อยคูณห้าร้อยเท่ากับ สองพัน เท่ากับ สองพัน กรัมสี่ร้อยกรัมคูณห้า เท่ากับ สองพัน กรัมนะครับ อ่าเจ็ดกิโลห้าคูณเจ็ดกิโลกรัมก็เท่ากับสามสิบห้ากิโลกรัมห้า เจ็ด สามสิบห้านะครับ สามสิบห้ากิโลกรัมกับอีก สองพัน กรัมถ้าถึง หนึ่งพัน แล้วนี่จะต้องปัดเป็นหนึ่งกิโลกรัมนะครับสำหรับกรัม เพราะว่าอะไรเพราะว่า หนึ่งพัน กรัมเท่ากับอ่าหนึ่งกิโลกรัมนะครับเท่ากับหนึ่งร้อย ก็เท่ากับ หนึ่งพัน กรัมนะครับ อันหนึ่งกิโลกรัมมีสิบขีดนะครับ เข้าใจถึงหนึ่งขีดมีหนึ่งร้อยกรัม หนึ่งขีดก็เท่ากับหนึ่งร้อยกรัม หนึ่งกิโลกรัมก็เท่ากับ หนึ่งพัน กรัม หนึ่งพัน กิโลกรัมก็เท่ากับหนึ่งเมตริกตันหรือหนึ่งตันนะครับ โจทย์ เหมือนกันนะครับนี่เพียงแต่ว่าตัวนี้เป็นสี่ร้อยกรัมอันนี้เป็นสี่ขีดนะครับ ก็จะเท่ากับ สามสิบห้ากิโลกรัม บวกด้วย สองกิโลกรัมก็คือ สองพัน กรัมตรงนี้นะครับก็จะเท่ากับสองกิโลกรัม ก็จะมาเป็นสามสิบห้าบวกสองกิโลกรัมก็เท่ากับสามสิบเจ็ดกิโลกรัม นะครับ มาดูทีนี้มาคูณเป็นขีดครับจากอันนี้เป็นกรัม อันนี้เป็นขีดทีนี้ จะเท่ากันไหม เจ็ดกิโลกรัมสี่ขีดก็เหมือนกับเจ็ดกิโลกรัมสี่ร้อยกรัมก็อันเดียวกันนะครับ เจ็ดกิโลกรัมสี่ขีดคูณห้า นะครับ สี่คูณห้า ยี่สิบก็ได้ยี่สิบขีด ห้า เจ็ด สามสิบห้า สามสิบห้ากรัมสามสิบห้ากิโลกรัมกับอีกยี่สิบขีด อ่าหนึ่งกิโลกรัมมีสิบขีดเห็นไหมหนึ่งกิโลกรัมมีสิบขีดก็ยี่สิบขีดก็เท่ากับสองกิโลกรัม ก็จะเป็นสามสิบห้ากิโลกรัมบวกสองกิโลกรัมก็จะเท่ากับสามสิบเจ็ดกิโลกรัมเหมือนกันนะครับ มีค่าเท่ากันเพราะว่า สี่ร้อยกรัมกับสี่ขีดก็อันเดียวกัน นะครับ ดูตัวอย่างที่สอง หกตันกับอีกห้าร้อยยี่สิบห้ากิโลกรัมคูณด้วยเจ็ด ห้าร้อยยี่สิบห้ากิโลกรัมคูณเจ็ดก็จะเท่ากับ สามพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า เจ็ด หก สี่สิบสอง สี่สิบสอง ตันกับอีก สามพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลกรัม ถ้าถึงพันแล้วต้องปัดเป็นตันทันทีนะครับ อย่าง สามพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลกรัมก็คือ สาม ตันกับอีก หกร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลกรัม เพราะว่าอะไร สามพัน กิโลกรัมก็จะเท่ากับ สาม ตันนะครับ เพราะฉะนั้น สี่สิบสอง บวก สาม ตันก็คือบวก สามพัน กิโลกรัมนี้ สาม ตัน บวกด้วย หกร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลกรัมนะครับ ก็จะเป็น สี่สิบห้า เมตริกตัน กับอีก หกร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลกรัมนะครับ สี่สิบห้า ตันหรือ สี่สิบห้า เมตริกตันนี่แหละครับ กับอีก หกร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลกรัม อันนี้การคูณเอาต่อไป แปด กิโลกรัม เก้าร้อยกรัม หรือ แปด กิโลกรัม เก้าขีด อันเดียวกันนะครับ แปด กิโลกรัม เก้าร้อยกรัม คูณด้วยเจ็ด ตัวนี้ แปด กิโลกรัม เก้าขีด คูณด้วยเจ็ด อันเดียวกัน เพียงแต่ว่าตัวหนึ่งเป็นกรัม ตัวหนึ่งเป็นขีดนะครับ <coughs> อ่ะ เจ็ดคูณศูนย์ได้ศูนย์ เจ็ดคูณศูนย์ได้ศูนย์ เจ็ดคูณเก้าเป็นหกสิบสาม หกพันสามร้อยกรัม เจ็ดคูณแปดเป็นห้าสิบหก ห้าสิบหก กิโลกรัมก็อีก หกพันสามร้อยกรัม หกพันสามร้อยกรัมก็คือ หก กิโลกรัมกับอีก สามร้อยกรัม เพราะว่าอะไร เพราะว่า หกพัน กรัมก็จะเท่ากับ หก กิโลกรัม กับอีก สามร้อยกรัมนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็น ห้าสิบหก บวก หก กิโลกรัมก็คือ หกพัน กรัมนี่แหละ บวกอีก สามร้อย กรัม ก็จะเป็น หกสิบสอง กิโลกรัม สามร้อยกรัม หรือ หกสิบสอง กิโลกรัม สามขีด อันเดียวกันนะครับ อาทีนี้มาดูตรงนี้ทีนี้ แปดกิโลกรัม เก้าขีด จากกรัมมาเป็นขีดทีนี้ เจ็ด เก้า หกสิบสาม หกสิบสามขีด เจ็ด แปด ห้าสิบหก ห้าสิบหก กิโลกรัมกับอีก หกสิบสามขีด หนึ่งกิโลกรัมมี สิบ ขีด เพราะฉะนั้น สิบ ขีดก็จะเท่ากับ หนึ่ง กิโลกรัมนะครับ หกสิบ ขีดก็ หก กิโลกรัม หกสิบ ขีด หก กิโลกรัมนะครับ ก็อีก สาม ขีดนะครับ ก็จะเป็น ห้าสิบหก บวก หก กิโลกรัม ก็คือ หกสิบ ขีดนี้ บวกอีก สาม ขีด ก็จะเป็น หกสิบสอง กิโลกรัม สาม ขีด เท่ากันนะครับ หกสิบสอง กิโลกรัม สาม ขีด หรือ หกสิบสอง กิโลกรัม สามร้อย กรัม อันเดียวกัน อ่าทีนี้ แปดตันสองร้อยห้าสิบกิโลกรัมคูณด้วยแปด แปดคูณศูนย์ได้ศูนย์ แปด ห้า สี่สิบเศษศูนย์ทดสี่ แปด สอง สิบหก บวกสี่เป็นยี่สิบเป็น สองพัน สองพัน กิโลกรัม แปด แปด หกสิบสี่ หกสี่ หกสิบสี่ ตันกับอีก สองพัน กิโลกรัม ถ้าถึงหลักพัน สองพัน ถ้าถึงหลักพันก็จะปัดเป็นตันนะครับ สองพัน กิโลกรัมก็คือสองตันนั่นเอง เพราะฉะนั้น หกสิบสี่ บวกสอง สองตันนะครับ ก็จะเท่ากับหกสิบหกตันนะครับ หรือหกสิบหกเมตริกตัน นะครับ ดูตัวอย่างข้อนี้นะครับ เจ็ดกิโลกรัมแปดขีด คูณด้วยสี่ สี่ แปด สามสิบสอง สามสิบสองขีด สี่คูณเจ็ดเป็นยี่สิบแปด สี่ เจ็ด ยี่สิบแปดนะครับ ยี่สิบแปดกิโลกรัมสามสิบสองขีด ถ้าซึ่งสิบขีดแล้วก็เป็นปัดเป็นหนึ่งกิโลกรัมสามสิบขีดก็คือสามกิโลกรัมกับอีกสองขีด เพราะฉะนั้นยี่สิบแปดกิโลกรัมบวกด้วย สามกิโลกรัมก็คือสามสิบขีดตรงนี้นะครับ สามกิโลกรัมก็คือสามสิบขีดบวกด้วยสองขีดก็จะเป็น สามสิบเอ็ดกิโลกรัมสองขีด ตัวอย่างสุดท้าย เก้ากิโลกรัมหกร้อยกรัม เก้ากิโลกรัมหกร้อยกรัมหรือเก้ากิโลกรัมหกขีดนี่แหละครับ อ่าสามคูณศูนย์ได้ศูนย์ สามคูณศูนย์ได้ศูนย์ สาม สาม หก สิบแปดนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยกรัม สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดกิโลกรัมกับอีก หนึ่งพันแปดร้อยกรัม ถ้าถึง หนึ่งพัน ก็ตัดเป็นหนึ่งกิโลกรัมนะครับ หนึ่งพัน กรัมนี่ อ่าอันนี้เป็น หนึ่งพัน กรัมนะครับขาดเลขศูนย์ตัวหนึ่งไม่เป็นไร อ่า หนึ่งพัน กรัมเท่ากับหนึ่งกิโลกรัม ก็อีกแปดร้อยนะครับ ก็จะเป็นยี่สิบเจ็ดกิโลกรัมบวกอีกหนึ่งกิโลกรัมก็คือ หนึ่งพัน ตรงนี้นะครับ หนึ่งพัน ก็คือหนึ่ง หนึ่งพัน กรัมก็หนึ่งกิโลกรัมนะครับบวกด้วยหนึ่งกิโลกรัมบวกด้วยแปดร้อยกรัม ก็จะเป็นยี่สิบแปดกิโลกรัมแปดร้อยกรัมนะครับ ตรงนี้